เรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับวันนี้กลุ่มกระผมจะออกมานำเสนอ และให้ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติในธรรมชาติครับ
ค่ะหัวข้อในการนำเสนอนะคะ 1. ความหมายของภัยพิบัติ 2. การเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ 3. ธรณีภัย 4. อุทกภัย 5. ภัยพิบัติจากสภาพอากาศ 6. อัคคีภัย 7. ภัยพิบัติทางอากาศ ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะ ความหมายภัยพิบัติค่ะ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ คือภัยอันตรายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้นเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างนะคะ ต่อชีวิตทรัพย์สินต่อสภาพความเป็นอยู่เศรษฐกิจตลอดจนสิ่งแวดล้อมโดยภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยได้แก่ธรณีภัย อุทกภัย วาตภัย หรือภัยทางสภาพอากาศ อัคคีภัย และภัยพิบัติจากอวกาศค่ะ
การเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติมี 5 ข้อดังนี้ค่ะ 1. เตรียมพร้อมก่อนภัยมา สร้างแผนฉุกเฉิน เช่น หาวิธีแจ้งเหตุ การกระจายข่าว เส้นทางอพยพ กำหนดจุดปลอดภัย และประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน 2. เตรียมพร้อมด้านร่างกาย ที่อยู่อาศัย และสัตว์เลี้ยง รวมทั้งต้องซักซ้อมบ่อยๆ ในเรื่องการอพยพและการสื่อสาร 3. เตรียมปัจจัยสี่จัดเป็นชุดให้หยิบฉวยง่าย จัดเตรียมน้ำ ยารักษา และของใช้ที่จำเป็นใส่ถุงเป็นชุดๆ แล้วเก็บไว้ที่ที่ปลอดภัย 4. ติดตามฟังข่าวสารบ้านเมือง 5. ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่ประชาชนทั่วไป
ธรณีพิบัติภัย สาเหตุ ภัยที่เกิดจากพื้นดิน หรือใต้แผ่นเปลือกโลก เช่น แผ่นดินไหว หิมะถล่ม ดินถล่ม ภูเขาไฟระเบิด ธรณีพิบัติภัยเป็นภัยธรรมชาติที่รุนแรงมาก ยากที่จะป้องกัน หรือหลีกหนีได้ทันเมื่อเกิดแผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟระเบิด นอกจากชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่นับไม่ถ้วนจะต้องสูญเสียไปแล้ว สภาพภูมิประเทศยังเปลี่ยนแปลงไปมากอีกด้วย เทือกเขาสูงที่เกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก แผ่นดินไหวและภูเขาไฟปะทุในครั้งบรรพกาล วิธีปฏิบัติ 1. หากอยู่ในบ้านขณะเกิดแผ่นดินไหว รีบหมอบลงใต้โต๊ะที่แข็งแรง หากอยู่นอกอาคาร ให้อยู่บริเวณที่โล่งไม่มีสิ่งกีดขวาง 2. หยุดรถและจอดรถชิดขอบทาง อย่าออกจากรถจนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัย 3. เมื่อเหตุสงบลง เร่งตรวจสอบ ตรวจดูสายไฟ ท่อน้ำ ท่อแก๊ส อย่าเปิดใช้จนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัย
อุทกภัย
เป็นภัยที่เกิดจากน้ำทั้งน้ำป่าและน้ำทะเล เช่น น้ำท่วม คลื่นยักษ์ อุทกภัยเกิดขึ้นบ่อยครั้งแม้ไม่รุนแรงเท่ากับธรณีพิบัติแต่ก็สร้างความเสียหายอย่างมาก น้ำท่วมฉับพลันทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยล้มตาย คนต้องอพยพทิ้งบ้านเรือน ถ้าน้ำท่วมเป็นเวลานาน โรคระบาดมักจะตามมาภายหลัง เนื่องจากน้ำขังจนเน่า น้ำป่าไหลหลากมักมีพลังทำลายบ้านเรือนที่กีดขวางทางน้ำได้ในทันที บางครั้งเกิดโคลนถล่มตามมา วิธีปฏิบัติ 1. สับคัทเอาท์ไฟออกก่อนจากบ้าน แล้วรีบอพยพขึ้นที่สูง โดยหลีกเลี่ยงแนวทางน้ำ ช่องระบายน้ำ 2. สวมเสื้อชูชีพเสมอ ห้ามเดินฝ่ากระแสน้ำ และใช้ไม้ปักดินคลำทางเพื่อสังเกตว่าดินลึกตื้นแค่ไหน 3. ห้ามลงเล่นน้ำ 4. หากเดินลุยน้ำหลังเข้าบ้านแล้วควรรีบล้างเท้าทำความสะอาดและเช็ดให้แห้ง หากเท้ามีบาดแผลควรชะล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันโรคกัดเท้า
ภัยพิบัติทางสภาพอากาศ
สาเหตุ เป็นภัยที่เกิดจากสภาพอากาศแปรปรวน มีตัวแปรคืออุณหภูมิและความกดอากาศ เช่น วาตภัย ได้แก่ พายุเขตร้อนที่เกิดในทะเล พายุแนวตั้งที่เกิดบนบกอย่างพายุงวงช้างหรือทอร์นาโด ฟ้าผ่า พายุลูกเห็บ พายุหิมะ นอกจากวาตภัยแล้วก็ยังมีภัยที่เกิดจากสภาพอากาศแปรปรวน เช่น คลื่นความร้อน คลื่นความเย็น และภัยแล้ง พายุหมุนเขตร้อน เรียกชื่อตามสถานที่เกิดในท้องทะเล เช่น พายุไต้ฝุ่น คือพายุหมุนเขตร้อนความเร็วลมสูงที่เกิดในแถบทะเลจีนใต้และมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก พายุไซโคลนเกิดขึ้นในอ่าวเบงกอล และมหาสมุทรอินเดีย และพายุเฮอริเคนคือพายุที่เกิดในแถบมหาสมุทรแอตแลนติกหรือแปซิฟิกตะวันออก พายุที่มีกำลังความเร็วลมมากระดับนี้สามารถพัดทำลายที่อยู่อาศัยของประชากรในพื้นที่ที่มันพัดผ่าน เกิดความเสียหายรุนแรง โดยเฉพาะความเสียหายที่เกิดกับสิ่งปลูกสร้างของมนุษย์ วิธีปฏิบัติ 1 ฟังประกาศการเตือนภัยและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด 2. ตรึงประตูหน้าต่างให้มั่นคง ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรขณะฝนฟ้าคะนอง 3. ขณะฝนตกฟ้าคะนองห้ามอยู่ใต้ต้นไม้เสาไฟฟ้าและห้ามโทรศัพท์เด็ดขาด 4. หากรู้สึกตัวว่าบ้านกำลังจะพังให้ห่อตัวเองด้วยผ้าห่มหลบใต้โต๊ะใต้เตียงหรือที่แข็งแรงมั่นคง 5. เตรียมอุปกรณ์จำเป็น เช่นเทียนไขไฟฉาย ยาประจำตัวติดตัวตลอด
อัคคีภัย สาเหตุเป็นภัยที่เกิดจากไฟ เช่น ไฟป่า ไฟไหม้ป่าเป็นภัยที่บางครั้งก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากความแห้งแล้ง ต้นไม้เกิดการเสียดสีกันจนเกิดประกายไฟ บางครั้งก็เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม หลายครั้งกินเวลานานจนขยายเป็นวงกว้าง มีชีวิตล้มตาย แทบจะหนีทันทีที่ไฟลามไปถึง โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังทำรังวางไข่ สัตว์ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง และแน่นอนที่สุด ต้นไม้ทุกต้นมีไฟลุกลามไปถึง นอกจากระบบนิเวศที่ล่มสลายลงทันที ไฟป่ายังก่อให้เกิดฝุ่นควันลอยไปในอากาศ สร้างมลพิษที่เป็นอันตรายต่อสัตว์ และมนุษย์ที่อยู่ไกลออกไปอีกด้วย อย่างไรก็ตามแต่ เมื่อมอดดับลง สิ่งที่ไฟป่าเหลือทิ้งไว้ก็คือเถ้าถ่านและปุ๋ย อาจอุดมสมบูรณ์แก่ผืนดิน ความชื้นที่ถูกขับออกไปตอนไฟไหม้ก็รวมตัวกัน วิธีปฏิบัตินะคะมี2หัวข้อค่ะ ข้อ1นะคะ ระวังอย่าสูบควันไฟ และควรหลบให้พ้นจากสิ่งที่ติดไฟง่าย ที่อาจจะหล่นลงมานะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายค่ะ ข้อ2นะคะ กรณีไฟป่าให้อพยพไปยังสถานที่หลบภัย หรือสถานที่ปลอดภัย
ภัยพิบัติจากอวกาศ สาเหตุเป็นภัยที่มาจากนอกโลก เช่น อุกกาบาตพุ่งชน พายุสุริยะ ภัยอวกาศ เช่น อุกกาบาตพุ่งชนโลก หรือพายุสุริยะที่ก่อให้เกิดมหันตภัยครั้งร้ายแรง เป็นทฤษฎีที่ถูกใช้อธิบายถึงการสูญพันธุ์ของสัตว์ขนาดมหึมาที่เคยครองโลกในอดีตกาลนับล้านปีอย่างไดโนเสาร์ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอีกครั้ง อาจไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนเท่านั้น แต่อาจหมายถึงการสูญสิ้นอารยธรรมของมนุษยชาติเลยที
บางครั้งภัยธรรมชาติก็เกิดต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ เช่นเกิดภัยแล้งยาวนาน ทำให้พืชล้มตายจำนวนมาก สัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อก็อดอยากล้มตายตามเป็นทอดๆ เกิดเป็นภาวะทุกขิภัย หรือภัยจากความอดอยาก แล้วตามมาด้วยภัยจากโรคระบาดอีกทอดหนึ่ง ซึ่งฆ่าสิ่งมีชีวิตไปมากมาย ภัยพิบัติทางธรรมชาติมีพลังทำลายล้างอย่างที่มนุษย์ไม่อาจรับมือได้ แต่ทว่าในปัจจุบันมนุษย์กลับมีส่วนในการเร่งให้เกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงเสียเอง โดยการบริโภคทรัพยากรอย่างไม่มีขีดจำกัด
ก่อนจะจากกันวันนี้กลุ่มของพวกเราขอฝากประโยคที่ว่าร่วมคิดร่วมทำเพื่อโลกเพื่อเรา